อ๋อสวัสดีครับ
สิ่งที่เหลือไว้คือธรรมชาติ
ครับ
ไม่ใช่เศษขยะ
วันนี้วันที่ 23 นะครับ 23 เดือน 10 63 เรา เวลาก็ประมาณ 9:40 เรามาเดินเล่นหาดนะครับ ว่าจะมาเล่นทรายหน่อย สุดท้าย เราก็ต้องมาเล่นขยะ เพราะ ทนดูไม่ได้นะครับ เพื่อ เราต้องการอยากให้ แหล่งท่องเที่ยวของเรา ให้มีความยั่งยืนทั้งความงาม ความสะอาดนะครับ เราขอรณรงค์ให้ทุกท่าน เวลาไปเที่ยวที่ไหนสถานที่แห่งใด ถ้าจะ ให้มีความยั่งยืนสวยงาม เราต้อง ไม่ทิ้งขยะนะครับ ที่สำคัญ ถ้าเราเจอขยะตรงไหนเราก็ เก็บ ใส่ถุงเลยนะครับ โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาขยะที่เราเก็บได้นั่นแหละ ถุงตรงนั้นแหละ เรานำขยะ ที่เราเก็บได้ยัดใส่ถุง คือเอาถุงขยะเรามาใส่ขยะ เป็นวิธีง่ายที่สุดนะครับ โดยไม่ต้องเตรียมตัวอะไร ก็วันนี้เรามา ที่ หาด ป่าตองนะครับ เพื่อที่จะให้หาดป่าตองของเราสวยงาม เราก็ มาเดินเล่น ทราย แต่สุดท้ายเราก็มาเล่นขยะ นะครับ ดูนะครับ นี่เรา เก็บขยะในระยะเวลาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยการ
แบบเท
เอาขยะ
เรร่อนกันไป
แถวเนี้ย
มันเขามีคน
ถุงขยะแถวนี้ แล้วเอานำขยะที่เก็บได้มาใส่เป็นถุงขยะ
ขยะครับ ลดลงมา
เป็น
10 นิ้วครับ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรมาแต่พอดีเห็นขยะ
ถูกต้องครับ
ก็เลยเอาขยะมาจากถังขยะครับอันนี้คือกางเกงครับ
เรานำ เศษขยะมาใส่ขยะ
อันนี้เป็นกางเกงที่ หลังจากเทศกาลกินเจนะครับ อันนี้เป็นกางเกงกินเจจริงๆนะครับ ก็ทิ้งนะครับของปีที่แล้วว่าไงนี้นะครับ มันก็อยู่ทะเลครับเลยพอดีไม่มีอะไรใส่ขยะก็เลยเอามา เป็นขยะจากการขยะครับ นะครับ ดูกางเกงตัวนี้ครับใครต้องการบ้างครับเห็นไหม ขยะยังมีค่านะครับ
เราไม่ต้อง คิดอะไรมากนะครับ แค่เอาขยะที่เดินเดิน เจอนั่นแหละแล้วเอามาใส่ขยะไม่ต้องมีการเตรียมตัวอะไรมากมาย
ไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวครับ
เพียงแต่เรามีใจนะครับ เพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวของเรามีความสะอาดสวยงามและยั่งยืน สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะดึงดูด นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวบ้านเรา ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ เก็บวันละนิด จิตแจ่มใส เราถือว่า เรามาเก็บขยะชายหาดเป็นการออกกำลังกายชายหาด นะครับ นะข้างหน้าเรานี้ก็โดยประมาณ50 โลได้นะครับ นี่คือเอาขยะมาใส่ขยะของแท้เป็นกางเกง นะครับ แล้วเอา มัด ขาสองขาเอาขยะถุงพลาสติกเก่า ส่วนมากจะเป็น เศษพลาสติก ถุงก๊อบแก๊บ เชือกอวนเล็กๆน้อยๆนะครับ เชิญชวนนะครับ ช่วยกันทำความสะอาด เพื่อหาดบ้านเรานะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว ครั้งต่อไปก็จะมี คลิปเกี่ยวกับขยะ ช่วยกันรณรงค์ขยะแบบนี้ จะออกให้ ชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ See you next. Bye.